ในหอ อุ้ยน่ากลัว
ร้อยตำรวจตรีธินกรพัทวีตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจนครลาดพร้าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งผู้หญิงที่อยู่หอพัก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เจ๊คนนี้อยู่ที่หอพักนี้คืนนี้นอนไม่หลับมายืนอยู่ตรงนี้ยืนทำไมมาดูครับ อุ้ยตกใจอ๋อมายืนหลอกผีเขาแหมซนว่ะเจ๊เนี่ย ไว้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 นั่นนั่นนั่นตกใจอีกคนแล้ว อุ้ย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 ถูกใจเจ๊ถูกใจเจ๊แหมขี้เล่นว่ะเจ๊ผีนั่นมาอีกแล้วโอ้ยไว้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 โอ้โหตกใจตกใจตกใจ เอ้าหาเลยคราวนี้เจ๊ผีนี่ขี้เล่นมากๆเลยเนาะ ถึงกับล้มถึงกับล้ม โอ้โหเสียเชิงชายมากอะเจ๊นี่เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ๊ผีพี่ล้มเมื่อกี้เขากลับมาทำไม ตบเจ๊แล้วก็ทีบอีกทีโอ้โหโอ้ยพี่ล้ม นั่นถึงคว่ำงานนี้ผีคว่ำจะว่าไปสงสารก็ใช่แต่สมควรมากกว่าที่เล่นไปเล่นอะไรอย่างนี้เจ๊ผีเอ้ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปลอมตัวเป็นผีหลอกคนในหอพักผู้ชายเปิดประตูไปเขาก็ตกใจกลับมาถีบผู้หญิงคนนี้ล้มไปเลยครับ
น้องสาวโดนเอาคืนอย่างนี้ถึงกับเสียผีเลยนะ